เลอะเทอะนะ ปล่อยมัน
อืมแย่ปะ
หมายังรู้เลยใช่ หมานาเนียกับนาวายังรู้เลย เออนาวานาเนียยังเลยนะ
อืม
เราไม่ต้องบอกอะไรขนาดนั้นหรอก บอกไปทำไมโถ เห็นแล้วในเฟซใช่ปะที่เขาลงอะไรมีคนไปตอบมันนะ
อืม
เลอะเทอะ ปล่อยมัน ปล่อยมัน
ชัดเจนนะ ใช่ไม่หมายก็ยนางตอบมาแล้ว
โอ้เลอะเทอะน่ามากเลยนะ
อืม
มันไม่ใช่เรื่องที่สมมติว่าเข้าใจว่า feel แบบว่า มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมานั่งพูดอีกอะ คือแบบ ยังไม่รู้อีกเหรอวะ
มันเลอะจัด เลอะจัด
วิธีแก้ไขคือพรุ่งนี้แต่งงานโชว์เลย
อะไรนะ
พรุ่งนี้แต่งงานโชว์เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้แต่งงานแต่งเลยครับจบเลยครับ
เดี๋ยวกู้จอมพลสัก3 ล้านก่อน
เดี๋ยวนี้เว้ยเดี๋ยวหาที่จัดงานแต่งก่อนบรรจุคนให้พออ่ะ แล้วแต่งเลย
อืม
จอมพลยืม3 ล้านอ่ะ
ก็กฤษดากับ นนท์คู่หนึ่งคู่ต่อไปพิสมัยกับศักดิ์ชัยครับ
ไอ้เออ โว้
ทำเนอะ
ผมไม่ได้ไปนะครับ
ไม่ได้พี่ไม่ได้เชิญเลย
เพราะว่า
เลอะเทอะนะ ปล่อยมัน
อืมแย่ปะ
หมายังรู้เลยใช่ หมานาเนียกับนาวายังรู้เลย เออนาวานาเนียยังเลยนะ
อืม
เราไม่ต้องบอกอะไรขนาดนั้นหรอก บอกไปทำไมโถ เห็นแล้วในเฟซใช่ปะที่เขาลงอะไรมีคนไปตอบมันนะ
อืม
เลอะเทอะ ปล่อยมัน ปล่อยมัน
ชัดเจนนะ ใช่ไม่หมายก็ยนางตอบมาแล้ว
โอ้เลอะเทอะน่ามากเลยนะ
อืม
มันไม่ใช่เรื่องที่สมมติว่าเข้าใจว่า feel แบบว่า มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมานั่งพูดอีกอะ คือแบบ ยังไม่รู้อีกเหรอวะ
มันเลอะจัด เลอะจัด
วิธีแก้ไขคือพรุ่งนี้แต่งงานโชว์เลย
อะไรนะ
พรุ่งนี้แต่งงานโชว์เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้แต่งงานแต่งเลยครับจบเลยครับ
เดี๋ยวกู้จอมพลสัก3 ล้านก่อน
เดี๋ยวนี้เว้ยเดี๋ยวหาที่จัดงานแต่งก่อนบรรจุคนให้พออ่ะ แล้วแต่งเลย
อืม
จอมพลยืม3 ล้านอ่ะ
ก็กฤษดากับ นนท์คู่หนึ่งคู่ต่อไปพิสมัยกับศักดิ์ชัยครับ
ไอ้เออ โว้
ทำเนอะ
ผมไม่ได้ไปนะครับ
ไม่ได้พี่ไม่ได้เชิญเลย
เพราะว่า
เลอะเทอะนะ ปล่อยมัน
อืมแย่ปะ
หมายังรู้เลยใช่ หมานาเนียกับนาวายังรู้เลย เออนาวานาเนียยังรู้เลยนะเราไม่ต้องบอกอะไรขนาดนั้นหรอก บอกไปทำไมโธ่